สวัสดีค่ะ มาดูตาเก็บชะอม แสงทองขึ้นแล้วเหลืองแล้ว พาชมสวนด้วยค่ะ สวนชะอม ฝั่งนู้นก็จะเป็น ชะอมมั่ง ผักปังมั่งมะเขือมั่ง ถั่วพูมั่งค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นชะอม แล้วก็ มั่งมะเขือมั่งปลูกปนกันไปแหละ นี่ค่ะชะอม ยอดชะอม เพิ่งจะถูกฝนคืนเดียว <laughs> ถูกฝนวันเดียว ตาเก็บ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ตากับยายด้วยนะคะ